ว้าว นึ่งไก่นะจ๊ะ โอ้ นี่ นึ่งไก่บ้านจ้า สองตัว มาเด้อจ้า กินนึ่งไก่บ้านจ้า ใส่อันนี้ ใส่อิหยังก็ยัง ใส่บักเขือ โอ้ มาเด้อ มาเด้อ เบิ่งสิคนให้เบิ่ง โอ้ my god มาเด้อจ้า มากินไก่บ้านจ้า ไก่บ้าน สองโตเต็มซึ้งนี่ นี่ มาเด้อ มากินนะ โพดโพ บักโม บักแตง ใครคิดถึงมากินไก่บ้านนะจ๊ะ มากินไก่บ้านจ้า ไก่บ้านอุดรจ้า มากินเด้อจ้า นึ่งเต็มซึ้ง นี่ สองโต ไก่บ้านเต็มซึ้ง เฮ็ดแจ่วอิหยังเกาะ แจ่วบักกอก นี่แจ่วบักกอก เอามาเด้อ